ค่ะ สวัสดีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้ก็มีแนะนำรถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ แต่ว่าเป็นสติกเกอร์ ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้สเปคคือ สี่ศูนย์ เอ่อ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด ค่ะ ตัวรถไปดัน ผานห้ามือสองเก็บสภาพทำสีพร้อมใช้ทั้งคัน รถเครื่องดีเกียร์ดีเครื่องเดิมนะคะ จุด mark จุดอะไรต่างๆจากโรงงานค่ะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าทางร้าน มาทำสีใหม่นะคะ ยางหน้า เดี๋ยวเขาดูโฟก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ค้าย้ายมุมก่อนค่ะ โฟวินทำงานปกตินะคะ โฟวินทำงานปกติค่ะ ตัวหัวรถ อ่า มี มีบุบนะคะ ตัวหัวรถ ตัวฝากระโปรงรถค่ะ มีบุบนะ ค่ะ แต่ว่าทำสีใหม่ค่ะ แต่ว่าหัวบุบ ยางหน้าใหม่นะคะ ยางหน้าใหม่คันนี้ ยางหลัง เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ กระทะไม่มีแตกนะคะ สลักหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หมดค่ะระบบหม้อน้ำปกติดีนะคะ การไหลเวียนปกติดีค่ะรถเครื่องดีเกียร์ดีไม่มีอายนะคะ เบาะเดิมจากคูโบต้าค่ะ ฝาหลังด้านหลัง ตัวเดิมก็ไม่ได้ผุนะคะ ทางร้านก็ทำสีใหม่เฉยๆค่ะ ลูกมงลูกหมากของเหลวต่างๆ ทางร้านก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ระบบไฟต่างๆก็ทำให้มันติดค่ะ ค่ะ แต่ติดไฟท้งไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคู่นะคะ ไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนทั้งคู่ค่ะ ไฟสองผาน คันนี้ได้หลังคาเดิม พี ที โอ พี ที โอ ทำงานปกติค่ะ ผานหลังเป็นผานมือสอง โครงทำสีนะคะ สภาพสวยค่ะ ใบเต็มทั้งหมดนะคะ คัดท้ายก็เต็มค่ะ อ่า คัดท้ายก็ยัง ก็ยังดีอยู่ค่ะ คือไม่ได้ ไม่ได้กิ่วมากค่ะ ไม่ได้ไอ้นั้นมากค่ะ คันนี้ได้หลังคาเดิมนะคะ หลังคาเดิม ราคาคันนี้อยู่ที่สาม ไม่ใช่สิ สี่แสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ จัดส่งฟรีให้ สามร้อย กม ตัวรถใบดันผานพวนมือสองนะคะ สำหรับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด คันนี้ค่ะ ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามหก ศูนย์แปดห้าสาม ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ จังหวัดอุดรธานีประจำการอยู่ที่อำเภอวังสามหมอเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ระบบสีต่างๆนี้เดี๋ยวถ้ามีลูกค้าเข้ามาจองก็จะทำสีใบดัน อะไรเก็บเช็ครายละเอียดให้ใหม่อีกรอบนึงนะคะ ฝากไว้หนึ่งคันค่ะสำหรับคลิป วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ วันนี้ก็มีคิวจัดส่ง ไคโอติ ดี เอส สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ ปลายทางริมโขงค่ะ อุปกรณ์สามชิ้น ลงคลิปไว้เมื่อวานตอนเย็นค่ะ เมื่อเช้าก็มีลูกค้าโทรเข้ามาจบออนไลน์ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณเสี่ยใหญ่ทางริมโขง มากๆนะคะ ที่ไว้วางใจทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์ ของเราด้วยดีเสมอมานะคะ อุดหนุนไปหลายคันแล้วค่ะ หน้าร้านก็ยังมีรถ คอยจำหน่าย อีกหลายคันอยู่นะคะ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียนปีหกสองค่ะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียนปีหกสอง ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถใบดันผ่านพวนตาช้าง คันที่สองก็เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ปีหกสอง เช่นเดียวกันค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หน้าหลังเหมือนกันค่ะ ถัดมาเป็น อีเซกิ เป็นตักนะคะ อีเซกิ เป็นตัก รถปีใหม่ๆอยู่นะคะ คันนี้จำปีไม่ได้น่าจะปีสองพันนะ ค่ะ ปีสองพัน ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถสภาพเดิมๆสวยๆค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ อากาศร้อนพอแม่ค้าเจออากาศร้อนแม่ค้าก็ลมจะใส่ <laughs> ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะคะ เก็บสภาพพร้อมใช้ทั้งคันค่ะ ตัวรถใบดันผ่านพวนมือสองทำสี ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ตัวรถใบดันผ่านพวนมือสองตาช้างยังไม่ปรับสภาพนะคะ ราคา สองแสนหกหมื่น บาทค่ะ คูโบต้า สามสี่ศูนย์แปด ดี ที ตัวรถใบดันผ่านพวนมือสองเก็บสภาพทำสีทั้งคันนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ คันนี้รถเพิ่งเข้ายังไม่ทราบราคากับเฮียเลยค่ะ ตัว ดี ไอ ดี ไอ เรามีสองคันนะคะ อีกคันหนึ่งลูก อ่า ลูกน้องเอาไปเก็บสภาพ อ่า ทำสีแล้วนะคะ คันนั้นจะอยู่ประมาณ สองแสนเจ็ด สองแสนแปด ค่ะ ราคาคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าเก็บเช็คสภาพออกมาแล้วจะอยู่ราคาที่เท่าไหร่นะคะ ไม่น่าจะทิ้ง สองเจ็ดสองแปด แถวๆนี้ค่ะ เป็นตัว ดี ไอ นะ ส่วนคันนี้ราคายังตามสภาพอยู่ยังไม่มั่นใจราคากับเฮียค่ะ ยันมาสองคันนี้ยังอยู่นะคะ อี เอฟ สามห้าสอง ที สิบสามเก้า สิบสี่เก้า นะคะ เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์สองเพา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน ปรับราคามาจาก สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ รถไถเก่านอกค่ะ คันละ สามหมื่นเก้าพัน ติดขับได้ มีรีวิวอยู่อีก เอ่อ คลิปหนึ่งอยู่นะคะ น่าจะอาทิตย์ก่อนๆค่ะ รถเกี่ยว ดี ซี หกศูนย์ ดี ซี หกศูนย์ ค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัว ยกล่องของช่างโยโคราชค่ะ มีมาห้าตัว แต่ว่ามีติดจองแล้วนะคะ มีลูกค้าตัดไปต่อหนึ่งค่ะ มาดูหน้าร้านกัน โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ค่ะ ใส่รถ สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ สี่หมื่นสี่พันบาทนะคะ สี่หมื่นสี่พันบาทค่ะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ค่ะ สี่หมื่นสี่พันบาท ตัวแรกเป็นหนึ่งหกสามค่ะ สามหมื่นสอง ตัวนี้สองหมื่นหก สยามสโตล่า ตัวนี้ไม่มั่นใจยี่ห้อ สองหมื่นหก ตัวนี้สามหมื่นห้า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสี่ ฟันไม่มีค่ะ แต่ว่าเป็นตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ตาช้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ตัวใหม่ล่าสุดใส่กับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทค่ะ ฟันยังสวยอยู่ค่ะ ตัวนี้หนึ่งแปดสามค่ะ เหลือสามหมื่นแปดนะคะ ตัวขุดมันค่ะ ของแบรนด์ตาเพชรนะคะ ปรับชักได้ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ ตัวขุดมันปรับชักได้ ของแบรนด์ตาเพชรค่ะ ใส่รถ L ได้ สลักล่าง ใส่ได้ถึงห้าศูนย์ค่ะ สี่เจ็ดห้าศูนย์ สามหกสี่ศูนย์ สี่เจ็ด หรือรุ่นอื่นที่เทียบเท่านะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถัดมาเป็น เอส พี เค ค่ะ เอส พี เค หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ อันนี้ วี เจ ที เก้าพันห้าร้อย บาท สามสิบ สามสิบสอง สามสี่สามหกสี่ศูนย์ ค่ะ สี่ห้า ใส่ได้นะคะ ผานพวนใบยี่สิบสี่ของ เอส พี เค ค่ะ สามหมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะ ใส่สี่เจ็ด ใส่ห้าศูนย์ ผานพวนใบยี่สิบสองของแบรนด์ตาเพชรค่ะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ ขุดมันค่ะ ขุดมันของโคราชนะคะ ของช่างโยโคราชค่ะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน ปรับชักได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ยกร่องของ เอส พี เค ค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย โครงเมตรแปดสิบ มากับใบยี่สิบสอง ใส่ตั้งแต่ สามสิบหก แรงขึ้นไป รุ่น L รุ่น M ใส่ได้หมดนะคะ สลงสลักไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ เขามีรูค่ะ เขามีรูมาให้แล้วนะคะ จะใส่รูบนรูล่างได้หมดค่ะ ใส่ L ใส่ M นะ ค่ะ ไม่ต้องไปเจาะไปกลึงให้มันยากวุ่นวายเนาะ ค่ะ ขุดมัน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ช่างโยการเกษตรของโคราชค่ะ งานดีมีคุณภาพค่ะ หน้าร้านของเรา ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ ป้ายหน้าร้านจะเป็นสองชื่อนะคะ ว.เจริญรถบ้านกับ ว.เจริญแทรกเตอร์ ฟอร์ด ทีหนึ่งค่ะ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ตัวรถใบดันผาน ตัวรถใบดันผานห้าค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ ฝั่งนี้เป็นโรตารี่โชคชัยค่ะ ราคาเดิม หนึ่งหกห้าสี่หมื่นหกพันบาท หนึ่งแปดห้าห้าหมื่นหกพันบาทค่ะ ตัวตัดหญ้าเมตรยี่สิบของแบรนด์ตาเพชรสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเมตรสี่สิบสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหากเป็นตัดลำมันได้เมตรสี่สิบก็จะเป็นสองหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ ค่ะ สินค้าชิ้นสุดท้ายนะคะ จอดอยู่ด้านหลังค่ะ พอดีเมื่อวานเราเข้าไปทำคลิป เป็นฟอร์ดค่ะ ฟอร์ดห้าพันทับเจ็ดเจ็ดนะคะ ตัวรถใบดัน หางสามค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท มีเล่มทะเบียนนะคะสำหรับฟอร์ดคันนี้ค่ะ ท่านไหนที่สนใจก็แวะเข้ามาชมทดลองขับกันได้นะคะ ฟอร์ดที่หน้าร้านของเรา มีฟอร์ดหนึ่งเพาน่ะสองคัน สองเพาน่ะหนึ่งคันค่ะ อันนี้แถวท้ายร้านของเรานะคะ ก็จะมีผลิตอุปกรณ์ ตัวขุดมันด้วยนะคะของ วี เจ ที ค่ะ แบรนด์ของ ว.เจริญแทรกเตอร์ของเราเองนะคะ ค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ แมคโครก็ขายนะคะ แล้วก็รับขุดด้วยค่ะ รับขุดรับงานหรือให้เช่าด้วยค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม ค่ะ แม่ค้าก็ลมจะใส่แล้วค่ะ อากาศร้อน สวัสดีวันแรงงานสำหรับทุกท่านนะคะ แต่ว่าหน้าร้านของเราเปิดร้านทำการปกตินะคะ ทีมช่างก็มาทำงานปกติค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ปีห้าเจ็ดสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ